หิวเหรอ
ไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ไหนเขา
หิวไหม หิวเหรอ
ทำให้ทุกคนมีความสุขได้
วิดีโอ
อยากให้ไปพิสูจน์พร้อมกันในโรงภาพยนตร์นะครับในวันนี้แบบ exclusive แล้วถ้าพรุ่งนี้ก็ทั่วประเทศ
ถึงเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เจอกันกี่ปีละ ไม่ได้เจอกันกี่ปีละ
ค่ะ
สองเดือนเนาะใช่ป่ะ โอ้ใส่เสื้อมาด้วยขอบคุณนะครับอุ้ยโดนแย่ง
ขออนุญาตมุกนำมาก่อนเดี๋ยวคุณโป๊ปเวลาจะผ่านตรงกลางนี้นะครับแล้วก็อ้อมโค้งไปมุมนู้นด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีคิดถึงคิดถึงนะ
ฮะโอเค
รอคุณโป๊ปก่อน
ให้สองอันเลย
คุณโป๊ปอยู่ไหนคุณโป๊ป
จะเก็บหรือจะเอาไปกิน
ฝากแจกคนด้านหลังด้วยก็ได้
ตอนนี้ ตอนนี้แม่เกสรนี่นำแจกมาก่อนแล้วนะพ่อพบไปอยู่ไหนก็ไม่รู้
ต่อกัน ต่อกันแล้วกันนะคะแป๊บนึงค่ะ ส่งต่อกัน
ใส่เสื้อพี่มาปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่
ตะกร้าสุดท้ายแล้วเหรอ อ่ะส่งต่อกันนะคะส่งต่อกันส่งต่อกัน นี่ค่ะ
ไปไหน
เดี๋ยว แม่เกสรเจ้าไม่รอข้าเลยนะ
ค่ะ
ข้าคิดถึงเนี่ย เดินไม่รอข้าเลยอ่ะ
ข้าจะมาตกแฟนคลับเจ้า
ข้าไม่ได้ชื่อโป๊ป ข้าชื่อพบนะ ชื่ออะไรนะ เออข้าพี่พบอ่ะข้าให้
ส่งต่อกันค่ะส่งต่อกันค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงข้าไปอยู่กับแฟนข้าก่อนแป๊บนึง เกสรจ๋า เกสรอย่าไปกินข้าวสิ เกสรรำคาญแล้ว
อุ้ย
จะเอาไปกินหรือจะเอาไปโชว์บอกมา กินหรือเอาไปโชว์
วันนี้ขนมสัมปันนีของเรานี่คึกคักมากเลยนะครับ
ที่โกงได้แล้ว ได้ยัง
ค่ะ ได้ค่ะ ส่งต่อกันนะ
ข้าไม่ให้เจ้าหรอกเดี๋ยวเจ้าจะอ้วนข้าไม่ให้
ส่งต่อกันนะ เอาไหมคะ
เจ้าต้องเนี่ย
อ่ะอ่ะ อ่ะค่ะ
อันสุดท้ายที่แฟนสวยไอ้แฟนหล่อ ได้หรือยังโอเค เก็บใส่กระเป๋าหรือนั่นได้แล้วพี่โกง
พ่อค่ะ
ได้หรือยังได้จากแฟนข้าหรือยังเกสรน่ะ ได้หรือยัง เอาไปซ่อนข้าเห็น เขาเรียกไปแล้ว อ๋อ
พี่พบเจ้าอยู่ไหน
พี่พบกำลังจะมาครับพี่พบ
ข้าเห็นในมือ
พบติดอยู่
พี่
เจ้า
เชิญด้านนี้
แม่เกสรอ้าวไม่ใช่ หน้าคล้ายกัน ทานนะยายเนาะเดี๋ยวสุขภาพแข็งแรงเยอะเนาะ
มาแล้วนะ
คุณยายชอบฉากไหนสุดในหนังอ่ะ
กล้วยบวชชี
ยายชอบฉากไหนในหนัง ได้ดูดูยัง
แป๊บนึงนะจ๊ะแป๊บนึงนะจ๊ะ
ดูหนังหรือยัง
แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ยายชอบฉากไหนอ่ะ
ไปเลย
โอ้เป็นการเรียกร้องแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้พี่พบกับแม่เกสร take care เพื่อนๆก่อนนะ
วุ้นกะทิหน้าลูกชุบ
นั่นบุพเพสันนิวาส
แล้วยังเป็นลูกชุบอยู่ไหมคะ
ได้ยัง ได้ยังเราได้แล้วมั้ง ได้แล้วได้แล้วแน่นอน
แลกกันนะคะแลกกัน
เดี๋ยวข้าเดี๋ยวข้าช่วย
แม่สาวๆรักช่วยเชียวนะ สาวๆช่วยเชียวนะเอาไม่เอาแล้วเหรอคะ
ไม่ ข้าจะ take care กระแทกใจไง
เจ้า spoil หนังเจ้า spoil หนัง
ไม่ใช่
ค่ะ
ได้แล้วหรือเปล่า ได้แล้วแน่ๆเลยเนี่ย นะ
รวบรัด
โอ้แต่งชุดไทยกันมา
น่ารักอ่ะคุณค่ะฝากฝากไว้ก่อนได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวรับทีเดียวนะ
เจ้า
ว้าวอุ้ยชนกัน
ได้หรือยัง
ค่ะ
ได้แล้ว เอาจากเบลล่าสิ เนี่ย ได้หรือยัง
วันนี้ถือว่าสวีทกันแฟนอย่างทั่วถึงเลยนะครับทั้งคู่
หิวเหรอ
ให้เหมาะสมกับที่
หิวก็ต้องกินข้าวนะ
แฟนๆทุกคนรอคอยนะครับ
ถ้าเห็นในมือเจ้าเจ้าได้แล้ว ยัง นี่คืออะไรได้หรือยัง
ข้าจะแจกอย่างไรให้มันทั่วถึงเล่าท่าน ท่าน ข้าโดนฉุดรั้งอยู่ เดินต่อไปได้แล้วล่าสุด ค่ะ เออเจ้า social distancing เดี๋ยวนี้ ข้าให้ตะกร้า เอาตะกร้าเหรอ
วันนี้ขนมสองพันดี ขายดีมากๆ
ส่งให้คนด้านหลังด้วยหนู
อ่า
มีอีกไหมคะวิมีอีกทุกคน ถอดละหมวกไม่ใส่แล้ว
ขอบคุณครับตอนนี้เราขายดีมากๆเลยนะเดี๋ยวเราจะมีการมูฟนะครับผ่านด้านหน้านะครับอีกหนึ่งจุดแล้วไปฝั่งนู้นด้วยเนาะ ครับแฟนๆขอบคุณมากๆเลยนะรอคอยพี่โป๊ปแล้วก็คุณเกสรอยู่นะครับ
อยากให้ชมภาพยนตร์กันเยอะๆนะทุกคนครับ
แล้วก็ ซื้อ อันนี้ขวดเรียลไทยนะครับกลับบ้านด้วย เพราะอะไรรู้ไหมสองขวดขนาดใดก็ได้นะครับ มีส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากโรงหนังมาตอนถึงที่นั่งเลยครับ
โอ้ มีอะไรแล้ว
เอามีค่ะแอดมิน
เราต้องขอขอบคุณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตนะครับเนรมิตพื้นที่ตรงนี้ให้กับเรา มีการประกวดนะฮะชุดไทยของน้องๆหนูๆที่นี่ด้วยนะครับมีประกวดทำเมนูอาหารทำขนมหวานก็อยู่บนพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะขอบคุณทาง
ฝากฝากแจกต่อ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตมากๆครับ
พี่หน่องค่ะ พี่ค่ะ
ใช่อันนี้ก็เยอะ
ตอนนี้คุณเกสรไปแล้วนะฮะไปแล้ว
ยังไม่เห็นยัง
พ่อพบยังอยู่ตรงนี้อยู่
อ๋อเจ้าแต่งตัวสวยมาก
ยังไม่เห็นยัง
สวีทแฟนๆทั่วถึงครับวันนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสอง จะต้องถูกใจแฟนๆแน่นอนนะฮะดูจากกระแสในรอบสื่อมวลชนที่ผ่านมาสองวัน ล้นหลามล้นทะลักครับทุกท่าน พรุ่งนี้แล้วนะครับ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
หมดแล้ว
เชิญเพื่อนโป๊ไปทางด้านนู้นนิดนึงไหมครับ
เธอก็เติมเก่งจริงๆนะเธอ
เจสอน เจสอน
ว่าอย่างไรเจ้า
ทำไมเดินเร็วขนาดนี้
ค่ะ
โอเคครับผมขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับคุณภพและคุณเกสรนะจ๊ะวันนี้เดินสวิตทั่วถึงมากๆเลยแต่รู้สึกจะแวะแวะทุกซุ้มเลยที่มีสาวๆนะเรา
เออดีไม่มีผู้ชาย
ขอขอจากทุกซุ้มกลับบ้านได้ไหมคะ
น่าทานมากเนาะ
เนาะ
จากจากที่เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับกับขนมนี่คือสุดยอดระดับประเทศหมดเลยนะน้องเบลล่าครับ
มันหลากหลายมากเลยอะค่ะแล้วแบบแค่อาของหวานในของหวานก็ยังมีแบบเป็นเป็นเป็นน้ำน้ำเป็นแห้งมัน adapt ได้หลายอย่างมากเลยไม่น่าเชื่อว่าแบบขนมแห้
แล้วก็ จาก
งอันนั้นก็มีกะทินะ
ครับ อืม
แล้วมันทำให้แบบเออรสชาติมันกลมกล่อมได้อะ
คือคือกัดเข้าไปแล้วมันเนาะมันจะไปแบบ
ถูกต้องมันนัว
ชุ่มฉ่ำในปากอะไรแบบนี้นะต้องลองครับต้องลองเองนะครับรวมถึงซุ้มด้านหลังนู้นด้วยนะครับก็มีจำหน่ายนะครับอาหารคาวหวานของที่ระลึกของไทยๆอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆจริงๆครับสำหรับแฟนๆในวันนี้บอกว่าคงจะอิ่มเอมกันนะครับสุดท้ายขออีกสักหนึ่งช็อตผมมีได้รับข้อมูลนี้มาผมชอบ dialogue นี้มาก dialogue นี้เนี่ยเห็นว่าไม่มีในภาพยนตร์นะครับแต่ว่าผมจะอ่านนำให้ทั้งคู่ได้ทำอารมณ์
ค่ะ
นะฮะพร้อมกับโชว์ acting ตรงนี้ให้แฟนๆได้เห็นได้อินกันเพื่อเป็นการบิวก่อนไปดูภาพยนตร์นะครับในค่ำคืนนี้นะฮะได้นะฮะดูนะทำอารมณ์ดีๆนะครับบทมันมีอยู่ว่าทุกคนอินตามผมไปแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอพบพูด พี่จักเดินเคียงข้างอเจ้า ฟังให้ดีนะ ฝนจะตกแดดจะออกก็พร้อมกางร่มปกป้องอเจ้าทุกคราไปนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้คุณโป๊ปฟังแล้วอินจินตนาการดีๆและสื่ออารมณ์ออกมานะ music มาครับขอซึ้งๆเลยครับ
ข้าขออีกทีได้หรือไม่บทเจ้าเนี่ย
ปะโถ
ถ้า
คนกลาง
มัน
คนกลางร่มคือกลางเกอร์เลยค่ะ
เอาอุปกรณ์มานะครับฟังให้ดีนะฮะพี่จักเดินเคียงข้างอเจ้า
อ่านะ
จะฝนตก
ฝนตก
แดดออกพร้อมกับปกป้องเจ้าทุกคราไป
ข้าจะเดิน
อุ๊ยฝนตกค่ะคุณพี่
เอ้ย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 
นี
แม่เก
อุ๊ย
่
สร
แดดออกแล้วค่ะคุณพี่
แม่เกสรแม่เกสรอยู่นิ่งๆก่อนข้าจำบทไม่ได้
อ๋อโอเคค่ะ
พี่จะเดินเคียงข้างเจ้า
พี่จะเดิน พี่จะเดินเคียงข้างเอาเจ้า
ถึงแม้ฝนจะตก
ถึงแม้ฝนจะตก
แดดจะออก
แดดจะออก
ก็พร้อมที่จะปกป้องอเจ้า
ข้าก็พร้อมที่จะปกป้องอเจ้า
ทุกคราไป
ทุกคราไป
ส่งสายตาหวานใส่กันครับ
คุณพี่คะ
จ๋า
เราอยู่ indoor ไม่ใช่เหรอคะ
ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ
โอ้ย
เอาเหรอ
ทั้งหมดนี้นะครับ
เผื่อว่าข้างบนเขาเอาน้ำอะไรสาดลงมา
คุณพี่ อุ๊ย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 อันนี้อะไรเนี่ยอุ๊ย
โอ๊ยยังไงอะ
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
อะไรอะ
นี่ไง
บุพเพสันนิวาสสอง
ใช่กับเรียวไทยค่
เรียวไทย
อ่าอันนี้เป็น
ะ
อ๋อ
รูป limited edition
ใช
เหรอ่แล้วที่เห็นเรียงรายอยู่นี้
อันนี้ก็เป็น
ทุกคนครับ
มีพร้อมลายเซ็นไหม
ใช่เช่นกัน
อ่ามีลาย
อ่ามีลาย
นี่มี
เซ็นด้วยนะฮะ
เซ็นมีลายเซ็น
ลายเซ็นแล้วค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยนะครับมีจำนวนจำกัดเป็น limited edition แต่ที่ทำซีนให้เห็นตรงนี้เพราะเนื่องจากว่าทุกคันนี้เราจะมีการแจกนะครับให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมชมภาพยนตร์ในแบบ Exclusive เท่านั้นในโรงภาพยนตร์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไง
เร็วเร็วเร็วกลางเร็ว
และเดี๋ยวเพื่อเป็นการเห็นชัดๆว่าลายเซ็นนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะเซ็นกันสดๆตรงเวทีอย่างนี้เลยนะครับ คุณโป๊ครับเดี๋ยวช่วยเซ็นลายเซ็นกันสดๆตรงนี้เลยเพื่อยืนยันว่าเราเซ็นจริงแจกจริง
เอาเหรอ มา
นี่
นี่เป็นอีกหนึ่งซีนหวานที่เราจะได้เจอกันในโรงภาพยนตร์แน่นอนนะ
เซ็น ทำไม มีอะไร
นะ เรียนแบบนี้ก็ต้องโต้ตอบกลับไปนะฮะ
อ่า ค่ะ
นี่นี่โชว์ก่อน
วิธีการแจกร่มนะครับทั้งหมดน่าจะมีประมาณหก
โชว์แบบนี้
เจ็ดนี่อีกหนึ่งคันเป็นแปดคันใช่ไหม
แปดค่ะ
แปดคันตรงนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับอาจจะบินล่อนลงมาจากหลังคา
แจกสีนะ
<laughs> ตกที่นั่งใครก็เอาไป <laughs> ไม่เอาใช่ไหมอยู่ใต้เก้าอี้ คว้ากันเอาไป หรือวิ่งไปแย่งหยิบเดี๋ยวไปลุ้นกันในโรงภาพยนตร์
ฮะ ทำไมให้ทำอะไร จะให้ข้าทำอะไร
บอกด้วยบอกด้วยทำอะไรจ๊ะ
ลงไปหา
อะไรนะ
ฮะ
อะไร อยากเป็นร่ม
อยากอยากได้ร่ม
อยากเป็นร่ม
อ๋ออยากได้ร่ม
อ๋ออยากไม่อยากได้ร่ม
อยากได้ร่มเหรอ
โอ
ไม่อยากได้ร่ม้
อยากได้ร่มมีกติกาค่ะ
เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันในโรงภาพยนตร์
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเอาละครับขอเพื่อนๆนะครับของเราทั้งสองคนนี้ช่วยฝากถึงแฟนๆหน่อยครับ ไม่ได้เจอกันอบอุ่นแน่นๆแบบนี้มานานมากนะครับกับ
ครับ
ใช่
ภาพยนตร์ล่าสุดของเราเชิญ
ก็ไม่ได้เจอแฟนมาเกือบยี่สิบปีแล้วครับ
นานไปค่ะ
นานไปเหรอ
นานไป
นานไปเนาะ
นานไปนิดนึง
อุ้ย
เฮ้ยมีซาวด้วยเหรอ
โป๊ปโป๊ปถ้าไม่เจอยี่สิบปีเราหกสิบแล้วนะ
มีสาวมีสาว
เราเราไปหกสิบเลยนะเพื่อนยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ก็ประมาณสองปีประมาณสักสองปีตั้งแต่โควิดครับก็ ไม่ได้มาเจอแฟนเลยครับก็ยังแฟนๆก็ยังมาต้อนรับผมกับเบลอยู่เหมือนเดิมก็ขอบคุณมากๆเลยครับซาบซึ้งใจมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องเบลเหรอจ๊ะ
ค่ะยังไงก็ฝากนะคะภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสองด้วยค่ะที่พวกเราเล่นแล้วก็ตั้งใจมากๆนะคะหวังว่าหนังเรื่องนี้นะคะจะสร้างความสุขให้กับทุกๆคนนะคะ
ครับ
ค่ะฝากด้วยค่ะขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะคะขอบคุณ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ
น่ารักมากๆทั้งคู่เลยนะฮะเอาละครับเดี๋ยวจะมีการถ่ายภาพนะครับเป็นที่ระลึกกันด้วยนะครับจากผู้บริหารนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนของเรานะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะครับบนเวทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตจัดเวทีสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวผมขอเดินมาอยู่ตรงนี้นะครับ อ้าวส่งเสียงเรียกพี่ภพหน่อยแล้ว ขอแม่เกสรด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะฮะอย่าลืมนะครับ การถ่ายภาพด้วยนะครับ ครับผมการถ่ายภาพนะครับเราจะมีเป็นช็อตสอนช็อตแรกขอ brand ambassador ของเราคู่นี้ก่อนนะครับนะแบบนี้เลยยืนแบบนี้สวยๆเลยนะฮะกึ่งกลางนะครับ เรามีหลายช็อตมากนะฮะอีกช็อตหนึ่งนะครับขอขอคุณโป๊ปแล้วก็คุณเบลล่านะครับถอด face shield เราสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ ขอบคุณม มากครับ
รอแป๊บเดียว ครับผม
ขอเราสแม็กของนิดนึงนะจ๊ะเดี๋ยวทีมงานนะครับฝากดูไอสแม็กของน้องๆด้วยครับ แหมพอไม่มีอะไรบังแล้วมันนะหล่อมากนะสวยมากเนาะ โอเคนะฮะเอาช็อตต่อมานะครับช็อตที่สองนะครับ เป็นหน้าแบบว่าใสๆหล่อๆสวยๆกันเลยนะฮะเอาสักครู่นี้ต้องขออนุญาตทุกคนนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ครับมี face shield จะมีแบบการหักเหของแสงสะท้อนเราจะได้ภาพที่ ไม่สวยงามเท่าไหร่นะฮะนี่เป็นภาพสวยๆหล่อๆกันเต็มที่ไปเลยครับ ครบเรียงจานก็ไหนไม่ภาพยังไม่ได้ภาพยกมือได้นะครับโอเคอีกหนึ่งกล้องนะครับสองกล้อง ฝั่งนี้ผมตอนนี้บอกยังไม่ได้ โอเคขอบคุณพี่สื่อมวลชนมากๆเลยนะครับที่มาดูแลพวกเราในวันนี้ ผมอาจารย์ที่ช็อตที่หนึ่งนะครับ ช็อตที่สองนะครับเดี๋ยวมี product นะครับให้ ทั้งคู่ได้ถือแล้วก็เซ็นด้วย นะฮะเซ็นที่ product ก่อนแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ เราสามารถที่จะซื้ออาหารคาวหวานนะครับอร่อยอร่อยชิมก่อนจะขึ้นไปชมที่โรงภาพยนตร์ได้นะครับแล้วก็จะมีสถาบันต่างๆมากมายนะครับระดับประเทศเลยให้พวกเราได้ ลิ้มชิมรสกันนะครับเป็นเสน่ห์แท้แห่งรสไทย ตอนนี้ขออัปเดตนะครับโรงภาพยนตร์ที่เราจะขึ้นไปดูกันแบบ exclusive เลยนะครับจากเดิมนะครับที่นัดกันไว้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตอนนี้ ขอเป็น สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับอ่า สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนเต็มอิ่มกับบรรยากาศตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เดินขึ้นไปจะได้ไม่ต้องรีบนะครับรับประทานอาหารขนมกันก่อนได้ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับโรงภาพยนตร์นะครับที่เรานัดหมายกันไว้นะฮะจะมีสองโรงภาพยนตร์ด้วยกัน นี่พี่ๆได้ภาพครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเชิญในช็อตต่อไปเลยนะครับช็อตต่อไปขอได้เชิญสองท่านนะครับขอกราบเรียนเชิญคุณกาญจนาคุณาภรณ์ภัทรกุลครับท่านดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารกะทิขวดเรียลไทย